สวัสดีทุกคนมื้อนี้กลับมาพบกับน้องอูมาพบกับช่องน้องอูล้องชาน มื้อนี้ทุกคนน้องอูได้เฮ็ดอันนี้บ่ได้ซื้อเด้อ
สาวตุ้นเอามาให้
สาวตุ้นเอามาให้ทุกคนเบิ่ง บ่เคยกินจักเทื่อนี่สิกินครั้งแรกอีแม่ก็บ่เคยกิน
สาวตุ้นว่าแกงเพิ่นแกงแล้วแซ่บ
เพิ่นว่า แกงใส่ผักอีเลิศ
อืม
เพิ่นว่าแกงใส่ผักอีเลิศแล้วแซ่บแล้วเพิ่นก็ว่าอั่นเห็ดอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดตีนแฮดเนาะแต่บ่ฮู้ว่าภาษาไทยเอิ้นเห็ดหยังเดี๋ยวทุกคนให้เบิ่งมันสิเป็นแบบนี้
ใหญ่สองอันนึงก็พอแกง
เออนี่ สองอันนี้ก็พอแกงแล้วบ่ได้ซื้อเด้อเพิ่นเอาให้วันนี้สิมาแกงเห็ดตีนแฮดกินเนาะทุกคนเนี่ยมาลองเบิ่งกัน <laughs> ตักแงกๆหรือบ่ได้ <laughs> มาอีแม่สิเฮ็ดว่ะ
เอาไว้ให้แม่ตัด แม่ตัดเถอะ
อ่ะ เดี๋ยวอีแม่สิเป็นคนตัดเธอเนาะ
เอามาพี่
จะมอดน้ำนี่ก่อน
บ่เออหม้อน้อยเอาตั้งมาให้มันหอมโพด
อ่ะป๊าดเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่เคยเห็นจักเทื่อครั้งแรก
เอ้ยข้างแรกกันมื้อนั้นนั่นผู้ใดเนาะเอามางามกว่านี้น้อยกว่านี้
มันออกอยู่ซื่อแม่
มันออกต้นไม้ก่อน
อืมอ้าวใหญ่กัน
อันเฮาเฮาเฮ็ดน้ำน้อย
อืมเพราะว่าน้ำมันเห็ดมันมีน้ำ
อืมเฮ็ดนี่มันมีน้ำเอาตัวอันนั้นมาตัวอันเป็นตะนางหั้นตัดเสื้อหั้นเลย
อีแม่ตัดเห็ดอืม
อันได้มาชุดแล้วนี่อันตู้ดาวหั้นเพิ่นบ่กินเนาะเพิ่นก็เป็นคนที่ว่าบ่มักกินแม่นบ่ล่ะ
อ่า
แล้วเอาไปให้แม่ตู้อันนั้นตู้คำบาหั้นเบิ่ง
เออ
แม่ตู้ว่าโอ้ยอันนี้ก็แห้งว่าอัน
แซ่บ
แซ่บแล้วบ่หมดแล้ววะเพิ่นว่าเด้เพิ่นหั้น
อืม
เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็จะกินอีก
เห็ดตีนแฮดทุกคน
แน่นเนาะเนื้อแน่นเนาะ
อืมลองเบิ่งสิเนาะเดี๋ยวกิน
เฮ็ดน้ำน้อย
อันไปเอายานางมาคั่นบ่แม่
คั้นแล้วบ่เฮ็ดคือเราแกงเห็ดแกงหน่อนี่ล่ะบ่
อืมเฮ็ดคือแกงนอกเลยทุกคน
แต่เราใส่อันผักอีเลิศเนาะผักอีเลิศงามงาม
อืม คันไปเห็นอยู่ป่าเฮาบ่ฮู้ว่าเป็นกินเฮาบ่เอาเลย มันสิบ่ใหญ่โพดว่าอีแม่เฮ็ดน่ะ
ง่ายล่ะ
อ้า ตัดครึ่งเออ
อืม
ใหญ่โพด คุณ เดี๋ยวไปเจอกันตอนแกงแล้วทุกคน นี่ทุกคน แกงเห็ดตีนแฮด ครั้งแรกในชีวิต
สองดอกในนี้ปากกะลาย
สองดอก ไอ้น้ำยานางคั้นไว้เนาะ ใส่ลงไป
ใส่น้ำยานางอะไรก็พอ
อืม อันนี้แม่นอันข้าวเบื่อ
โอ้ใส่อีกหน่อยนึงน้ำมันนะเพื่อเราได้ต้มมันได้
นี่ แกงคือนอเลยทุกคน ได้อยู่แม่
อืมได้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 ไล่พอละ
อืม ใส่น้ำอีกนี่ไล่อันนี้
ใส่อีกแล้วมันสิไล่มัน
เพราะว่าเฮ็ดก็มีน้ำเนาะ
มันสิบ่นัวมันสิบ่แซ่บ
แล้วก็ใส่ปลาแดก อืม คราวนี้ใส่พร้อมกันเดี๋ยวแม่
บ่บ่บ่
บ่ฟ้าวใส่เนาะ
เพราะมันฟดก่อน
ใส่แป้งนัวเนาะ
ใส่แป้งนัวหั่น
อืม สองช้อนชา กำลังซอกฝาหม้อ
ก็หม้อเด้
นี่จ้า ไปอันนี้ อือ นี่ มัดไว้ ไปบัดนี้ <laughs> ไว้เจอกันตอนเอาอันผักเอาอันเดใส่นะทุกคน <laughs> โอ้โหทุกคน นี่คือหน้าตา ของแกงเห็ดตีนแฮดนี่
แซ่บ
แต่ว่าเห็นบ่ใส่น้ำน้อยเดียวนึงน้ำก็ขึ้นมาบักหลายเดี๋ยวถ้าอันนั้นก่อน เดี๋ยวถ้าอันเฮอน้ำมันแห้งน้อยหนึ่ง จึงค่อยเอาอันผักอีเลิศใส่ซีมได้บ่นี่แม่
กระได
<laughs> มีความกังวล
เชื่อแม่ซีมก่อนกับว่าแม่ซีมก่อน
อืมหวานโก อืมหวานคืออันเฮ็ดอัน คือเฮ็ดอันปวกเลย อืม เดี๋ยวถ้ามันสุกทุกคนว่าแต่เสียบ พอดีละ แห้งแกงละเฮ็ดแห้งน้อยเข้าน้อยเข้า <laughs> น้ำก็อ้อยออกไหลออก
เออเอาแต่มันสุกแล้วก็มากินเลย
อ่ะสุกแล้วบัดนี้เอาผักอีเลิศเซอร์ แกงใส่ผักอีเลิศเด้อ แมวเห็นแกงเฮ็ดทางใต้เดี๋ยวมันสิแกงใส่ผักติ้วแม่
อืมแกงส้ม ติ้วมันส้มก่อน
อืม อืม ไปบัดนี้ไปกินกันเลยอู้ อ่านี่ สิแม่
แซ่บรสรสแซ่บนัว
อืม
มีรสหวาน
ฮั่นแหละ
หวานบ้านนัวฮ้อนก็ลูกว่ามันสิยากมันบ่ได้ยากเนาะ
อารมณ์มันจะคือเห็ดเพิงคือว่าแม่
อื้อเพิ่งบ่แซ่บปานนี้ออกเมือก
อืมแซ่บทีแรกเห็นมันใหญ่บ่กล้ากินคิดว่าแบบแซ่บอืมทำไมเนาะ
ในตู้หั้นน่ะว่ามองเด้อมองมันออกน่ะเขาว่า อันพ่อมีกับพ่อคนไปเฮ็ดอันเดียว
อืม
แล้วเอามาหน่อยหนึ่ง
อืม
แล้วความออกไปหลายว่าซั่นว่ามันงามแท้งามว่ามันเฮ็ดอันเด้อ
อืม
แม่ตู้มันไปถามมองออกแล้วไปเอาอีก
ไม่ล่ะ
อืม
อืมนี่หมกไก่ไม่แกงเห็ดอืมละเอามา
มันว่าแกงเห็ดนี่เนี่ยเดี๋ยวก็ย่าเฮ้ยต้มโดนๆ
ยามบ่สู้กินแล้วเบื่อเนาะ
อืมมันเก็บบ่มีอายปานใดเด้อแต่ให้กินฮ้อน
อืมมีทานได้ไหมแกงเบื่อ
โอ้ยเห็ดนั้นมันเห็ดเบื่อก็รู้อยู่แล้วลูกไผมันเห็ดเบื่อ
อืม
สิต้มเพื่ออั่นปู่เฮือย่ากิน
อืม
ต้มน้ำแห้งแล้วก็เอาน้ำเซอ
อืม
ต้มต้มทาง
อืม
ต้มน้ำแห้งแล้วก็เอาน้ำเซอ
อืม
บัดมากินแล้วแซ่บละอันกินแล้วท่าให้ตายก็บ่ตาย
อืม
ลูกไผก็มากินน้ำก็บ่ตาย
อืม
มื้อหน้าแล้วเอามาเฮ็ดกินแหละบัดนี้
อืม
แล้วนี่กินแล้วต้มแกงซ้ำเดียวซ้ำนึงแหละมันมากินตายแบบนี้ลูกไผ <laughs>
<laughs>
ประตูเว้าให้ฟัง
บ่แม่นอันตอนต้มน้ำพิษมันออกแล้วบ่ตายติบ่อัน
ต้มมันดนเด้
อืม
ต้มมันดนเด้น้ำแห้งแล้วเอาน้ำซะอีกบัดอันว่ามันแซ่บบัดแกงสุน่าก็แกงคือเฮาแกงอันเด้อแล้วสุกแล้วก็กิน
อืม
ตายแบบนั้น อยู่บ้านแม่ตู้อันน้ำอ้าง เห็ดมันออกนำ อั่น หญ้าแพรกนั่นน่ะ
อืม
อยู่นำทุ่ง อั่น อยู่นำ อั่น คังหั้น
อืม
แต่เช้ามามันสิออกมา เอาไปเก็บมาแกง
อืม เอาไปตู้เฮียมามาเก็บแกงตอนเนาะ แม่นบ่
<chuckles>
เอาแม่ เวลาเขาแกงเฮ็ดเบื่อเนี่ยมันสิบ่ขมบ่อันไหนวะ
มันก็แซ่บคือกันแล้วถ้ามันมีพริกนะ
แซ่บขนาดทุกคน อืม ครับ
อืม เข้าใจว่าข้ามมันสิยากที่จริงมันก็บ่ได้ยากนะ ย่ำเป็นกลึก
มันเป็นกึบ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 สินะทุกคน
ๆอืม
ป้าลงคอเลยบ่ได้ยำเลย กินเบียร์ว่ะ
สักแล้วเนื้อแบบนี้ เอาค่ายเห็นเพิ่นว่า เปิดแต่มื้อเช้ากับมื้อแลงบ่ มื้อแลงไปซื้อเครื่องไว้บ่
ตัวหยัง อืม แบบ ฮะ บ่ตายอยู่ได้ <laughs> หมดเกลี้ยงทุกคนแกงเห็ด อันนี้แม่นหมกไก่มื้อเช้านี่ บ่เคยกินจักเทื่อเนาะคิดว่าสิเป็นแต่หมดแล้วแม่น้ำแม่
มืดละ
ตายหมดแล้ว
ไปนอนท่าฟัง
<laughs> ไปนอนท่าฟัง ว่าจะมีอาการอันใดไหม อัน บ่เคยกินจักเทื่อทุกคนนี่เป็นครั้งแรกที่กิน เห็ดอันใดก็แม่เห็ดตีนแฮดเห็ดตีนแฮดว่าซั่น อันเพิ่นได้มาหลายๆแล้วเพิ่นนั้นแบ่งมาให้น้องอู้สองดอกให้ป้าดาจักดอกก่อนแม่
เห็นเป็นธงแม่ตู้ได้มีสามเจ้ามันเป็นเฮ้ย
อืม แม่ตู้สี่ห้าดอกนี่แหละแล้วก็น้องอู้ได้สองดอกแกงกิน
ได้ถ้วยหนึง
ในถ้วยหนึ่ง คิดว่ามันมันเป็นรสชาติแบบ ย่ำไปแล้วแบบกรึบกรึบกรึบเสียนะ
คักเนาะ
อืม
บ่มันก็บ่แม่นว่าคันเมือก
อืมมันบ่เมือก
มันมันพร่อย
อืม แม่บ่เคยกินจักเทื่อว่ะ คันอันคันถ้าน้องอู้นี่ไปเห็นอยู่ป่านี่น้องอู้จะบ่บ่เอามันเด้คิดว่ามันเป็นเห็ดตายเบื่อ บ่เคยกินจักเทื่อนี่มักเงี่ยวเอามาเมื่อวานยังกินบ่หมด หลายโพด
ตูดาวซีมาซั่น <laughs>
ตาบอดไปเลยแม่นบ่
ต้นบ้านก็จังบ้านได้
อืมเดี๋ยวเมียนเดี๋ยวเมียนก่อน ทุกคนหลังจากกินแกงเห็ดแล้วแล้วเนาะกะน้องรถก็ได้มาหาอูแต่ว่าอูบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะน้องรถมาหาอูก็มาเรื่องอ่า เรื่องอ่า YouTube มาแหละหน่อยหนึ่งแล้วอูก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะแล้วก็ขายเครื่องขายของอีหยังอีหยังมายุ่งมายะมายุ่งมายะแล้วก็พอดีอูอาบน้ำเนาะอาบน้ำแล้วก็สเกียมนอนแล้วเพราะว่ามันก็ดึกแล้วจักโมงแล้วแม่ เก้าโมง เก้าโมง เก้าโมงหากะอาบน้ำแล้วเนาะแต่บ่ได้ทาอีหยังใส่หน้าดอกสิอ่านอนเลย <laughs> เพราะว่าทาแล้วรู้สึกเหนียวเหนอะหนะเนาะนุ่งเสื้อตัวใหญ่ๆแล้วก็สินอนกะคลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูให้คลิปต่อไปเด้ออ่าช่วงนี้ก็เป็นโควิดหนักเนาะทุกคนก็บ่ได้ออกไปไสแต่ว่าก็สิพยายามเฮ็ดคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะกะคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย